สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานงวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะ เจอ 079 00 ไปเนาะ หลุดไปนะคะทุกคน ก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ รับชมคลิป รับชมโฆษณาเนาะ เพื่อแอดจะได้นำแนวทางหมานๆ เฮงๆ ปังๆ มาให้ทุกท่านนะคะ สูตรของหลานก็อยู่ในช่วงที่เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเนาะ เจอวันโกนนะคะ เจอวันโกนไป ไม่มาเลยค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ ผลหวยออกนะคะ 180 นะคะ 079 นะคะ 180079 นะคะ ก็งวดที่ 59 กันแล้วนะคะ ก็ไปยาวๆ เลย งวดนี้มีเจาะสูตรใหม่ให้ด้วยนะคะ มีเจาะสูตรใหม่ให้ด้วย เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูค่ะ ดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะคะ เราก็มาดูกันอาทิตย์หน้าแล้วค่อยเริ่มใหม่ก็ได้ค่ะ วันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์แล้วนะคะ จะมาเป็นยังไงมาตัวไหนนะคะ โอ้ย หวยสวยอยู่เด้ แต่สองสูตรนางไม่มีเก้าเลยนะคะทุกคน แอดเห็นเหรอได้ แอดก็บ่มีเก้าเลย แอดก็หวยมันสิดับอยู่อยู่บ่ <laughs> เตะเขากูเจ้าของว่าติ เอ้า นี่นะคะทุกคน 180 นะคะ 079 นะคะ ก็ไม่เข้าเนาะ หลุดไปนะคะ หลุดนะคะ อันนี้เป็นของงวดเก่านะคะ ให้เทียบให้ดูก่อนเด้อ เอามาดูเลยนะคะ งวดใหม่นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติงวดที่ 60 นะคะ งวดที่ 60 นะคะ นางให้ไปที่ 06 นะคะ ทุกคน ให้ไปที่ 06 นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติลองดูค่ะ เข้างวดเว้นงวดค่ะ หลุดงวดเว้นงวดเลยนะคะ นี่ดูจากสถิติได้เลยนะคะ เป็นงวดที่ 60 แล้วนะคะ ยังถือว่าไม่เดินยาวนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นยังถือว่าไม่เดินยาว เอามาดูตัวนี้ก่อนอีกสูตรหนึ่งนะคะ งวดก่อนเข้าไปที่ 0 นะคะ เหมือนกระดาษมันโล่งๆ ยังไงไม่รู้นะคะ เอาสูตรเก่าหลานนะคะ สูตรเก่านะคะ เรามาดูสูตรเก่า งวดที่ 60 ให้ 06 พอดีนะคะ 06 นะคะ ทุกคน 06 ตัวเจาะนะคะ 02 04 07 08 นะคะ 62 62 นี่หวยไทยเลยนะคะ ทุกคน นี่ 62 นี่หวยไทยเลยเนาะ 62 64 นะคะ 67 68 นะคะ แล้วก็ 06 นะคะ 06 สวยงามพระราม 8 อยู่เด้ 06 ก็หายไปนานนะคะ ทุกคน 6 ก็หายไปกี่งวดแล้วนะคะ 6 ไม่มานะคะ โอ้ เว้นแค่สองงวดนะคะ 96 นี่เนาะ แล้วก็หาย 6 หาย เอ๊ะ วันศุกร์หรือว่า 6 จะมาบอก นี่นะคะ นางให้เด่น 06 เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ วันศุกร์นี้เนาะ วินนะคะ 024768 นะคะ 024768 นะคะ ไอตัว 768 นี่ชนกันกับแอดเลยนะคะ 768 798 นี่เนาะ น่าสนใจอยู่ค่ะ 07 08 นะคะทุกคน หวยมันคือคล้ายๆ ตัวเจาะอันงวดก่อนเฮาแท้เนาะ ในสูตรหลักนะคะทุกคน มาดู 3 ตัวนางให้นะคะ วันนี้ งวดนี้ให้สี่คู่นะคะ สามตัวใครชอบคู่ไหนก็ลอง แต่ว่ามันมีนะคะ มันมี 72 เอ้ย 278 นี่ชนกันกับแอดแล้วนะคะ 278 โอ้ย อัน 648 นี่ก็เลขบ้าน อันนี้ก็เลขวันเกิดเนาะ อันนี้แอดติ๊กเองเนาะ โอ้ย 726 ก็งามค่ะ อันนี้ชนกันกับแอดแล้วนะคะ 278 นี่แอดจำได้ชนกันกับแอดในสูตรหลักแล้วนะคะ ที่แอดจับนะคะ สามตัว มี 606 ค่ะ สวย 606 606 เนาะ 606 แต่ว่าแอดมี 906 นะคะ 606 648 นะคะ 278 แล้วก็ 726 นะคะ นางให้สี่คู่นะคะทุกคน ให้สี่คู่สี่ตัวนะคะ สามตัวนะคะ วินนะคะ 024768 นะคะ 024768 สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเก่านะคะ สูตรดั้งเดิม สูตรที่ FC ตาม FC ใช้นะคะ ช่วงนี้ก็เทียบดูก่อนนะคะ เพราะว่าหลุดงวดเว้นงวดเลยนะคะ พินิจพิจารณากันดู สูตรยังไม่เดินยาวค่ะ สูตรยังไม่เดินยาวนะคะ หรือว่าสูตรนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ จะใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนสูตรใหม่นะคะ ส่วนสูตรใหม่ก็ปรับแล้วปรับอีกอยู่นั่นแหละค่ะ นี่นะคะ งวดก่อนหลุดไปนะคะ งวดก่อนหลุดไป สถิตินะคะ 59 งวดหลุด 14 งวดนะคะ เข้า 44 งวด แม่นบ่ล่ะ 59 งวดนะคะ หลุด 14 งวดนะคะ หลุด 14 งวด ทุกคน หลุด 14 งวดนะคะ 59 งวด หลุด 14 งวด เด่นเข้านะคะ อันนี้เป็นสถิติของเด่นนะคะทุกคน เป็นสถิติของเด่นเลย เข้า 44 งวด ใครที่จะไปก็พิจารณา นี่แอดมีสถิติให้ดูนะคะ จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะทุกคน นี่นะคะ แต่ว่ามีสองงวดติดนี่นางเอาคืนให้นะคะ ก็คือเด้งอันนี้สามเด้ง อันนี้สองเด้ง แล้วก็มาหลุดตัวนี้นะคะ น่าเสียดายมากๆ เลย มาหลุดตัวนี้นะคะ มาหลุดเนี่ย 07900 นะคะ มันก็ออกพิสดารโพด โอ้ย แต่ก็ยังว่าล่ะเนาะ ถ้าจับได้มันก็บ่พิสดารดอกค่ะ เอามาดูสูตรใหม่ของนางนะคะ สูตรใหม่ตัวนี้เป็นสถิติที่ทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ ปรับสูตรใหม่นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 8 นี่นะคะ อันนี้เป็นลำดับนะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่ 0 นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 34 นะคะ 34 ค่ะทุกคน งวดนี้ให้ไปที่ 34 นะคะ แต่ว่า 4 นี่ชนกันกับแอด แอดก็เลยเขียนไว้นะคะ ไอ้ 46 ที่ติ๊กไว้นี่มันชนกันกับสูตรเก่านะคะ ก็เลยติ๊กไว้นะคะ ชนกันที่ 46 นะคะ ชนกันที่ 46 อันนี้ 4 มันชนกับเม็ดเดียวแอด แอดก็เลยเขียนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะ มาดูสูตรนี้นะคะ นางลองเจาะให้อีกงวดนะคะ เจาะดูว่าจะเข้าไหมนะคะ 34 นะคะ ทุกคน 35 36 37 38 นะคะ แล้วก็ 34 45 46 47 48 นะคะ วินนะคะ 3 4 6 5 7 8 นะคะ 3 4 6 5 7 8 นะคะ งวดก่อนเข้าไปที่ 0 นะคะ แต่ว่าถ้ามา 34 มันก็คือพิสดาร ถึงงวดก่อนมันออก 180079 นะคะ งวดก่อนนี่หวยออก 180079 นะคะ ซึ่งมันสิแม่นบ่ มันคือสิกระโดดข้ามไปคักแท้ค่ะ หรืองวดนี้จะมาพี่น้องบ่ค่ะ มันก็บ่มีในอัน ไม่มีในหกตัวเก่าเลยนะคะ ทุกคน ไอ้ 34 นี่นะคะ ทุกคน หวยมันก็แปลก มันสิแม่นอยู่บ่คะ เอ๊ะ หรือมันสิออกแบบเหนือเมฆเลยบ่ ออกหนีเลขดังอย่างเงี้ยบ่ค่ะ ว้าย บ่แน่เด้เฮ้ย แต่ว่าชนกันกับแอดที่ 4 นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไหม เพราะว่า 4 ก็ห่างหายไปนาน ช่วงนี้ 9 ก็เดินนะคะ 9 ก็เดินบ่ หรือมันอาจจะไม่หนีตัวเดิมบ่ค่ะ เอา เราก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนค่ะ ทุกคนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ช่องทางของแอดก็หลากหลายแนวทางนะคะ ชอบสูตรแอดไปสูตรแอด ชอบสูตรหลานไปสูตรหลานนะคะ วัดดวงกันดูชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ เคยได้กับตัวไหน ถ้าสูตรไหนไม่ไปเราก็พักดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ ทุกคน ไม่มีใครรู้หวยจะออกอะไร มักตัวใดก็จัดโลด เอานี่นะคะ สถิติดูเลยค่ะ สถิตินะคะ สถิติสูตรปรับใหม่นะคะ ตามนี้เลยเด้อ นี่นะคะ ทุกคน สูตรแนวทางมาแล้วนะคะ คิดแล้วคิดอีก ผู้คิดก็หัวสิแตกค่ะ ผู้คิดก็หัวสิระเบิดแล้วค่ะ ทุกคนเอ้ย สูตรมัน ถ้าสูตรหยุดเดินก็คงจะได้หาสูตรใหม่แล้วค่ะ อันนี้หาสูตรใหม่แล้วได้ยังไปไม่ได้นะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ ตามนี้ อันนี้สูตรเก่าของนางเป็นสูตร นางเน้นสูตรนี้นะคะ ทุกคน สูตรนี้เลยเป็นสูตรเก่า เป็นสูตรที่ใช้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ปัจจุบันนะคะ ทุกคน ไอ้สูตรใหม่ก็ดูเป็นแนวทางไปนะคะ ก็สวยงามพระราม 8 เนี่ย ไอ้ 64 ที่ติ๊กไว้นี่มันชนกันนะคะ ตัวเจาะชนกัน เอาไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ